สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสายสีน้ำเงินนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่มาจาก บางใหญ่ ถ้าต้องการไป หลักสองแนะนำว่าต้องไปทาง สิรินธรบางขุนนนท์จะใกล้กว่านะครับ แต่ถ้าใครต้องการไปทาง ศูนย์วัฒนธรรมก็ต้องไปทางสวนจตุจักร
นี่ครับมันจะมีป้ายบอกชัดเจนครับว่าถ้าไปสิรินธรให้ไปทาง
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ้าต้องการไปทางสวนจตุจักรลงตรงไหนมันจะ
ขวาถ้าไปทางลาดพร้าวให้ไปทางซ้าย
ใกล้ ถ้าจะไปสวนจตุจักรก็ต้องให้ลงตรงนี้ครับผม
หรือถ้าไม่ลงบันไดเลื่อนก็เดินตรงไปไปลงลิฟต์ก็ได้ครับ
เนี่ยเราก็ลงไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้คือ ไปทางจตุจักรไปพหลนะ มันก็จะมีป้ายบอกครับ
ลงมาแล้วให้ไปตามป้ายสีน้ำเงินเลยนะครับถ้าเป็นป้ายสีม่วงอันนั้นมันกรณีสำหรับผู้โดยสารที่มาจากสายสีน้ำเงินครับ
แล้วก็เดิน ย้อน กลับไป ก็จะถึงชานชาลา ที่ไปปลายทางหลักสองครับผมแต่มันก็จะไปผ่านสวนจตุจักรไปทางสุทธิสารนะครับ เนี่ยก็จะถึงแล้วครับชานชาลาสายสีน้ำเงิน ทีนี้ในทางกลับกันนะครับถ้าใครมาจากสายสีน้ำเงินที่มาจากหลักสอง ก็ให้มาลง ที่นี่
ในทางกลับกันที่นี้มาดูนะครับถ้าเกิดว่า
นี่มาดูนะครับว่าถ้าเราจะไปบางใหญ่ เราก็ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเป็นยังไง
มาจากปลายทางท่าพระต้องการไปคลองบางไผ่ไปยังไง
อันนี้ก็คือสำหรับผู้โดยสาร นะ เราก็ขึ้นลิฟต์ไปครับผมรอบนี้
ถ้าไม่ขึ้นลิฟต์ก็เดินย้อนไปขึ้นบันไดเลื่อนได้เช่นกันครับ
มันจะมีป้ายบอกครับผมเนี่ย ไปบางซ่อนศูนย์ราชการก็คือให้กดลิฟต์ไปชั้น ในชั้น 4 ชานชาลา 3 4เนี่ยตอนนี้เราอยู่ชั้น
ชานชาลาสายสีน้ำเงินครับไปทางสวนจตุจักรลาดพร้าว
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up.
ชั้นชานชาลาสายสีม่วงค่ะ
รอบนี้เขาใช้ชานชาลาฝั่งซ้ายมือครับผม เนี่ยก็คือฝั่งนี้ครับ แต่ถ้าใครต้องการไปหลักสองไปท่าพระแนะนำว่าไปทางสิรินธรจะใกล้ที่สุดครับผม เนี่ยฮะ เราก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็มาใช้ลิฟต์ด้านนี้ครับ หรือไม่ก็ไปใช้บันไดเลื่อนได้ครับแต่ผม แนะนำมาใช้ลิฟต์ดีกว่า เนี่ย ลิฟต์ด้านนี้เขาก็จะเขียนบอกว่าไป บางอ้อสิรินธรบางขุนนนท์ไปทางท่าพระครับผม แล้วก็กดเลยครับ
อันนี้ให้ดูกรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการไปปลายทางบางอ้อสิรินธรท่าพระก็ให้มาใช้ลิฟต์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครต้องการไปสวนจตุจักรไปสุทธิสารก็ให้ใช้ลิฟต์ตัวที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ครับ
ลิฟต์กำลังลงค่ะ
แล้วเราก็กดไปชั้น3 แล้ว
Going down.
เนี่ยมันจะมีป้ายบอกครับไม่ต้องกลัวหลงเลยครับผม ว่าลิฟต์ตัวนี้ จอดชั้นนี้แล้วมันไปไหนได้บ้าง แสดงว่าน่าจะเปิดฝั่งนี้ครับผม นะ
ชั้นชานชาลาสายสีน้ำเงินค่ะ Blue line platform level.
เนี่ยถ้าเราลงบันไดเลื่อนนะก็ต้องเนี่ย เราก็มารอฝั่งนี้ครับผมถ้าถึงแล้ว เนี่ยทีนี้ทางกลับกันถ้าเราจะไปสายสีม่วงก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผม เนี่ยก็ต้องมาขึ้นลิฟต์ตามที่เขา
หรือไม่ก็สามารถเดินต่อไปเพื่อไปขึ้นบันไดเลื่อนได้เช่นกันครับ
ชั้นชานชาลาสายสีม่วงค่ะ Purple line platform
จะเห็นได้ว่าคนส่วนมากจะนิยมใช้บันไดแล้วก็ลิฟต์มากกว่านะครับ เพราะว่าบันไดเลื่อนมันต้องเดิน
Down.
ไปไกลอีกนิดนึงครับ
เชื่อมต่อง่ายๆครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยถ้าต้องการข้ามฝั่งไปสายสีน้ำเงินก็ไปใช้ลิฟต์ตัวนั้นก็ถึงแล้วเช่นกันครับผม
คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ